ดนตรีศักดิ์สิทธิ์บำบัดอย่างไร เห็นได้ชัดว่าดนตรีสามารถสื่อถึงความเชื่อทางศาสนาได้ ในเนื้อหาและพลังของดนตรีมีส่วนในการชักจูงให้เกิดความศรัทธา และแม้กระทั่งการเข้าฌานสมาธิหรือสมถสมาธิอันเป็นฐานจิตที่ทรงพลานุภาพยังต้องใช้ทางสายกลางของดนตรี นอกจากนี้ดนตรียังเป็นสัญลักษณ์ มีส่วนร่วมและมีส่วนชี้นำพลังศักดิ์สิทธิ์ แต่ดนตรีศักดิ์สิทธิ์มีขบวนการบำบัดอย่างไร แนวคิดที่ไม่คู่ขนานผสานของบุคคลไม่ได้คิดว่าดนตรีส่งผลต่อผลผสมของสารทั้งสองได้แก่จิตใจกับร่างกาย ในที่นี้อธิบายคำว่าจิตใจและร่างกาย เพื่อกำหนดมิติหลักทั้งสองประสบการณ์มนุษย์ ก่อให้เกิดทฤษฎีสาเหตุหรือสาเหตุของโรคโดยที่มาจากสภาพจิตใจและร่างกายที่ถูกเข้าใจว่ามีอิทธิพลร่วมกัน การแสดงออกโดยพื้นฐานของปรากฏการณ์นี้คือความจริงที่ว่าความทุกข์ทางอารมณ์กระตุ้นให้เกิดสารเคมีทางระบบประสาทที่สามารถทำลายพลังและภูมิคุ้มกันได้ ในทางกลับกันความสงบทางจิตใจก็มีผลดีต่อร่างกาย ดนตรีศักดิ์สิทธิ์ทำหน้าที่หลายอย่างและหนึ่งในนั้นคือการทำให้จิตใจและร่างกายสงบเพื่อให้ความเป็นอยู่อย่างผาสุก นายแพทย์ฮาโรจีโคนิกให้ความเห็นเกี่ยวกับการรักษาทางการแพทย์จำนวนมากเกี่ยวกับปัจจัยด้านสุขภาพของระบบประสาทเคมี ผู้ที่มีอาการซึมเศร้าจะมีการหลั่งสารคอร์ติซอลเพิ่มขึ้นจากต่อมหมวกไต สารธรรมชาตินี้รบกวนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งเป็นเกราะป้องกันที่สำคัญของร่างกายในการต่อต้านมะเร็ง การติดเชื้อ และเชื้อไวรัสที่รุกรานจากภายนอก ในความเป็นจริง นี่คือสารที่แพทย์ใช้กับผู้ที่ได้รับการปลูกถ่ายหัวใจ ไต หรือตับ เพื่อยับยั้งการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย เพื่อไม่ให้ร่างกายปฏิเสธอวัยวะที่ปลูกถ่ายดังกล่าว ความทุกข์ทางจิตใจทำให้หมวกไตหลั่งอะดรีนาลีนและนอร์อะดรีนาลีน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้หลอดเลือดตีบและตัน ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดความดันโลหิตสูง สาเหตุของโรคของหลอดเลือดแดงที่ไปเลี้ยงหัวใจ หลอดเลือดหัวใจไม่ได้ ส่งผลต่อจังหวะการเต้นของหัวใจ ในที่สุดความเครียดทางจิตใจจะเข้าไปทำลายกิจกรรมในส่วนหนึ่งของระบบประสาทที่เรียกว่าระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งอาจทำให้หรือทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดดังกล่าวแย่ลง รวมทั้งทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารและปัญหาลำไส้หรือลำไส้ส่วนล่างอีกมากมาย ดังนั้นผู้ที่มีปัญหาทางอารมณ์ เช่น ซึมเศร้า วิตกกังวล หรือผู้ที่ภายใต้ความเครียดเรื้อรัง อาจมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตจากโรคที่เกี่ยวข้องกับความเครียดได้มากขึ้น นอกเหนือไปจากประสบการณ์ด้านการบำบัดทางสรีรวิทยา การวิจัยด้านประสบการณ์ทางศาสนา ถึงการใช้ดนตรีบำบัด ซึ่งรวมถึงการมีส่วนร่วมในดนตรีศักดิ์สิทธิ์ พบว่าการเข้าถึงดนตรีโดยสมาธิ แล้วซึมซาบดื่มด่ำดนตรีคลื่นเสียงบำบัดศักดิ์สิทธิ์ มีผลสัมฤทธิ์น่าเชื่อถือมากขึ้น ในฐานะเครื่องมือการบำบัดทางศาสนา เป็นไปได้ในการวิเคราะห์เชิงตีความว่าการปลดปล่อยพลังงานอันมาจากความเชื่อ ความศรัทธาทางศาสนา คือการรักษาตัวเอง ผลการรักษาของดนตรีในมิติทางจิตวิญญาณ ส่งผลต่อทางกายภาพ มีส่วนทำให้เกิดสำนึกทางศาสนา เทียบเท่ากับการรักษาสภาพมนุษย์เพื่อกลับคืนสู่องค์รวมที่สมบูรณ์ตามเดิม ขอบคุณผู้แปลและแอดมิน เพจ Conversation with Crystal โดยคุณudomkietมาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตาม ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ